กฐินกินกล้วยวัดปัญญานันทารามสำหรับบุญกฐินที่เกิดขึ้นณวัดปัญญานันทารามนี้ เป็นไปตามพุทธานุญาตและประเพณีท้องถิ่นของชาวตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวง ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาที่ชาวบ้านใช้เหตุผลการทอดกฐินที่เป็นประเพณีสำคัญ สร้างคุณธรรมที่เกิดในจิตใจอีกมากหลายประการ เช่น การเสียสละสามัคคี และการเอาผลไม้สำคัญร่วมบุญคือกล้วยจึงเรียกกฐินกินกล้วย ชาวบ้านในพื้นที่ละแวกวัดนี้จะนำผลผลิตจากการเกษตรกรรม ตามที่ตนมีมาเป็นบริวารกฐิน เนื่องจากชาวบ้านมีอาชีพทำสวนทำไร่ มีพันไม้หลายชนิด แต่ละครอบครัวจะนำมาประดับตกแต่งไว้ตามต้นไม้ที่มีอยู่มาก เช่น กล้วย อ้อย กระท้อน มะพร้าว ขนุน ส้ม ฝรั่ง พุทรา เป็นต้น เมื่อทำพิธีทอดกฐินเสร็จแล้ว มีการทอดผ้าป่าหางกฐิน หลังจากอนุโมทนาบุญแล้ว ก็อนุญาตให้ชาวบ้านและผู้ร่วมจัดงานแบ่งปันผลไม้และพันไม้ไปตามใจชอบ และบางส่วนก็ได้มอบถวายให้แก่ทางวัด การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการสร้างความสามัคคีในการเป็นผู้ให้ ซึ่งเป็นการผูกมิตรไมตรีกับพุทธบริษัทด้วยกัน ผู้ให้ได้บุญเกิดคุณธรรมในใจคือการเสียสละขุดเกลากิเลส และการให้กตัญญูขอไปครับ และเป็นการกตัญญูต่อพุทธศาสนาด้วยการทำนุบำรุงวัดวาอารามอีกอย่างหนึ่ง <coughs> ผู้ได้ขออภัยครับ ผู้รับได้กุศลที่ดี รับของฝากจากใจพี่น้องชาวพุทธนำมาร่วมบุญ ตนเองได้รับสิ่งนั้นด้วย ความรู้จักคำว่า พอดีพอประมาณนำสิ่งที่เป็นสติปัญญาแห่งทางที่ตนได้รับ จนก่อให้เกิดความสุขใจอิ่มใจทำตนและครอบครัวให้เป็นมงคลสืบไป การสืบสานวัฒนธรรมไทยบุญกฐิน กฐินเป็นคำไทยที่มาจากภาษาบาลีแปลว่าไม้สะดึง หมายถึงการทำจีวรด้วยการนำไม้สะดึงมาเป็นแบบขึงผ้าตามกรอบไม้ กฐินเป็นทานพิธีในศาสนพิธี เป็นพุทธานุญาตพิเศษที่โปรดให้ทำให้เป็นการสงฆ์สมัยพุทธกาลพระภิกษุต้องทำจีวรเองโดยมีการขอไปครับ โดยมีผู้นำผ้ามาถวาย พระภิกษุต้องนำผ้ามาเย็บต่อกันจนเป็นครับต่อกันจนใช้การได้ โดยปกติการทำจีวรของพระภิกษุสงฆ์มีระยะเวลา1 เดือนนับตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันเพ็ญ12ครับวันเพ็ญเดือน12รวมระยะเวลาทั้งสิ้น30 วัน เพราะมีเวลาจำกัดเรียกว่ากาลทาน ในประเทศอื่นๆที่นับถือพุทธศาสนาในปัจจุบันอาจไม่เน้นเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องของสงฆ์ แต่ในประเทศไทยการบำเพ็ญบุญกฐินหรือการทอดกฐินจัดเป็นประเพณีสำคัญของบ้านเมือง ประชาชนไทยและพระมหากษัตริย์ได้ประกอบบำเพ็ญกุศลที่เป็นกฐินทานนี้ต่อเนื่องมายาวนาน ซึ่งกฐินแบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ 1. กฐินต้น คือกฐินที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชทาน เป็นส่วนพระองค์ให้แก่วัดราษฎร์ต่างๆ ที่พอพระราชหฤทัย 2. กฐินหลวง คือกฐินที่พระราชทานแก่วัดพระอารามหลวง 3. กฐินราษฎร์ คือ กฐินที่ชาวพุทธทอดตามวัดต่างๆ เป็นเฉพาะบุคคลบ้าง เป็นกฐินสามัคคีบ้าง ต้นเหตุของกฐิน สมัยพุทธกาลมีพระภิกษุชาวเมืองปาฐาประมาณ 30 รูป มีความประสงค์ที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งประทับอยู่ ณ กรุงสาวัตถี มีระยะทางไกลมาก จึงออกเดินทางมาถึงเมืองสาเกต เหลือระยะเวลา 6 โยชน์ ก็ถึงเมืองสาวัตถี พอดีถึงวันเข้าพรรษา พระภิกษุจึงหยุดเดินทางตามพระพุทธบัญญัติ จึงจำพรรษาอยู่ ณ เมืองสาเกต แต่จิตใจอยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อออกพรรษาแล้ว จึงออกเดินทางจากเมืองสาเกตทันที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ฝนฟ้าชุกอยู่ ภูมิภาคเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ทางเดินเป็นโคลน ทำให้จีวรเปรอะเปื้อน เมื่อถึงกรุงสาวัตถีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลด้วยความตั้งใจที่ตนจะมาเข้าเฝ้าในครั้งนี้ พระพุทธเจ้าทรงเห็นความยากลำบากของภิกษุ จึงยกเหตุให้มีพุทธานุญาตให้กรานกฐินภายใน 1 เดือน หลังจากวันออกพรรษา การกรานกฐิน คือการนำผ้ามาเย็บ ย้อมเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวร คือจีวร สบง สังฆาฏิ จากนั้นจึงประชุมสงฆ์และยกให้ภิกษุพุทธรูปใดรูปหนึ่งเพื่อประโยชน์แก่การนี้ เมื่อภิกษุรับผ้ามาก็นำไปทำจีวรผืนใดผืนหนึ่งให้เสร็จ แล้วนำมาบอกแก่ภิกษุผู้ยกผ้าให้อนุโมทนา เมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้อนุโมทนาแล้วเรียกว่ากรานกฐิน วินัยว่าด้วยเรื่องกฐิน กฐินนับเป็นสังฆ ขออภัยครับ กฐินนับเป็นสังฆกรรมประเภทที่ต้องสวดประกาศในท่ามกลางสงฆ์ที่มีการสวดขอมติสงฆ์เป็นสอง ในเขตทำสังฆกรรม เรียกว่า ญัตติทุตติกรรม กรรมประเภทนี้ตามหลักพระวินัยพระพุทธบัญญัติทรงอนุญาตให้สงฆ์ในอาวาสนั้นๆทำสังฆกรรมได้ปีละครั้ง เดือนสุดท้ายฤดูฝนตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 จนถึง 15 ค่ำเดือน 12 จึงจะเป็นกาลทาน คือทานที่ให้ตามกาล หมายความว่ามีการกำหนดเวลาที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นวัดหนึ่งจึงทอดกฐินได้ครั้งเดียว ตามพระวินัยกำหนดสงฆ์ผู้จะเข้าร่วมสังฆกรรมได้ 5 รูปขึ้นไป ต่ำกว่านั้นถือเป็นโมฆะ คุณสมบัติของภิกษุผู้จะกรานกฐินมี 3 ข้อคือ 1. ต้องเป็นผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสไม่ขาด 2. ต้องอยู่ในอาวาสเดียวกัน 3. ต้องมีจำนวนตั้งแต่ 5 รูปขึ้นไป คำว่ากรานนั้นคือการทำบุพกร มีการซักผ้าเป็นต้น ทำกัปปะคือพินทุ เป็นที่สุดตามลำดับเรียกว่ากรานกฐิน เสร็จแล้วบอกแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ร่วมอยู่ ผู้ร่วมใจยกผ้าให้แก่ ภิกษุรูปหนึ่งในนามของสงฆ์เพื่ออนุโมทนา ภิกษุผู้เย็บจีวรเช่นนั้นเรียกว่าผู้กราน แต่ในสมัยปัจจุบันผ้ากฐินจีวรสำเร็จรูป กิจที่จะต้องไปทำดุจสมัยกาลจึงไม่มี พิธีจึงมีเพียงให้สงฆ์ประชุมในขอไปครับ เพียงให้สงฆ์ประชุมทั้งนั้นพร้อมใจยกผ้าให้กฐินให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพื่อไปทำพินทุกัป อธิษฐานกฐินเป็นจีวรครอง เพื่อบอกให้แก่ภิกษุสงฆ์ร่วมใจกันอนุโมทนา เมื่อสงฆ์อนุโมทนาเสร็จเรียกว่ากรานกฐินแล้ว กฐินก็จะเป็นอันกรานแล้วดังนี้แล กฐินมี 3 ประเภทคือ 1. กฐินที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานทอดเอง หรือให้พระบรมวงศานุวงศ์ทอดแทน หรือให้ผู้แทนพระองค์ไปทอดยังวัดอารามหลวงเรียกกฐินประเภทนี้ว่ากฐินหลวง 2. กฐินที่ราษฎรหรือประชาชนทั่วไปจะทอดกันเอง เป็นเจ้าภาพเดียวกันร่วมกันเป็นหมู่คณะเรียกว่าสามัคคี นำไปทอดยังวัดต่างๆ เรียกกฐินประเภทนี้ว่ากฐินราษฎร์ กฐินที่เจ้าภาพนำไปทอดเองโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ ไม่มีกำหนดการทอดที่แน่นอน ชาวบ้านเห็นว่าวัดนี้มีพระอยู่ครบ กำหนดกฐินคือ 5 รูป แต่ไม่มีเจ้าภาพทอดให้ จึงชวนกันไปทอดถวายพระในวัด ไม่ได้บอกทางวัดอยู่ๆก็ไปทอดให้เลย เหมือนขโมยอย่างนั้นแหละ <coughs> เลยเรียกกฐินประเภทนี้ว่ากฐินโจร ผ้าที่ควรทำเป็นผ้ากฐินมี 5 ชนิดคือ 1. ผ้าใหม่ 2. ผ้าเทียมใหม่ 3. ผ้าเก่า 4. ผ้าบังสุกุล 5. ผ้าตก ขอครับผ้าตกตามร้านตลาด ผ้าที่ไม่ควรทำมาเป็นผ้ากฐินมี 4 ชนิดได้แก่ 1. ผ้าที่ไม่ได้มาเป็นกรรมสิทธิ์ 2. ผ้าที่ได้มาโดยอาการมิชอบ 3. ผ้าที่เป็นนิสักคี 4. ผ้าที่เก็บไว้ค้างคืน องค์แห่งภิกษุผู้ควรกรานกฐินมี 8 อย่างคือ 1. รู้จักบุพกร 2. รู้จักถอนไตรจีวร 3. รู้จักอธิษฐานไตรจีวร 4. รู้จักการกราน 5. รู้จักมาติกา 6. รู้จักปริโภทกังวล 7. รู้จักการดอกกฐิน 8. รู้จักอานิสงส์กฐิน บุพกรมี 7 อย่างคือ 1. การซักผ้า 2. การกลับผ้า 3. ตัดผ้า 4. เนาหรือด้นผ้าที่ตัดแล้ว 5. เย็บเป็นจีวร 6. ย้อมจีวรที่ ขอไปครับ 6. ย้อมจีวรที่เย็บแล้ว 7. ทำกัปปะคือพินทุ อานิสงส์แห่งกฐิน 5 ประการ ภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้วย่อมได้อานิสงส์ 5 ประการคือ 1. เที่ยวได้ไม่ต้องบอกลาตามสิกขาบทที่ 6 แห่งอเจลกวรรคปาจิตตีย์ 2. เที่ยวจาริกไปโดยไม่ต้องถือเอาจีวรไปครบสำรับตามสิกขาบทที่ 2 แห่งจีวรวรรคนิสักคียปาจิตตีย์ 3. ฉันคณโภชและปรัมปรโภชได้ตามสิกขาบทที่ 32 และ 33 แห่งโภชนวรรคปาจิตตีย์ 4. เก็บอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนา ตามสิกขาบทที่ 1 แห่งจีวรวรรคนิสักคียปาจิตตีย์ 5. จีวรซึ่งเกิดใหม่ที่นั้นเป็นของควรแก่พวกเธอ ตามสิกขาบทที่ 3 แห่งจีวรวรรคนิสักคียปาจิตตีย์ รวมทั้งหมดได้ขยายเขตจีวรกาลออกไปอีก 4 เดือน คือตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 12 ถึงเดือน ขอไปครับถึง 15 ค่ำเดือน 4
สวัสดีครับกับผมสามเณรประกรณ์ภูกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล ความหมายของธงกฐินทั้ง 4 1. ธงจระเข้ ความหมายเปรียบถึงความโลภปากใหญ่ กินไม่อิ่ม มีตำนานว่าเศรษฐีเกิดเป็นจระเข้ว่ายน้ำตามขบวนกฐิน จนขาดใจตาย ใช้ประดับวัดที่ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ญาติโยมที่เดินผ่านไปผ่านมา เห็นเข้าก็จะยกมือไหว้ อนุโมทนาสาธุ 2. ธงตะขาบ ความหมาย ความโกรธพิษที่เผ็ดร้อนเหมือนความโกรธแผดเผา ติดใช้ประดับ เพื่อใช้แจ้งว่าวัดนี้มีคนมาจองกฐินแล้ว ให้ผู้จะมา <coughs> ปวารณาทอดกฐินผ่านไปวัดอื่นเลย ไม่ต้องเสียเวลามาถาม 3. ธงนางมัจฉา ความหมาย ความหลงเสน่ห์แห่งความงามที่ชวนหลงใหล ใช้ประดับงานพิธีถวายผ้ากฐิน เป็นตัวแทนหญิงสาว ตามความเชื่อว่าอานิสงส์จากการถวายผ้าแก่ภิกษุสงฆ์จะมีลูกงาม 4. ธงเต่า ความหมาย สติ ใช้ประดับเพื่อแจ้งว่าวัดนี้ทอดกฐินเรียบร้อยแล้ว จะปลดลงในวันเพ็ญเดือน 12 พอได้อานิสงส์ผลบุญจากการทอดกฐิน ก็จะปรากฏธงเต่าคือเกิดสติ ทำให้มีปัญญา แก้ปัญหาทุกอย่างหลุดลงได้ เชื่อกันว่าอานิสงส์จากการถวายผ้ากฐิน เป็นการถวายสังฆทานที่ได้บุญยิ่งใหญ่
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรญาณกรประโพครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลครับ วันนี้จะออกมาอ่านนิทานเรื่องดินสอกับยางลบครับ มีเนื้อหาต่อไปนี้ครับ ดินสอที่เขียนอย่างไรก็ไม่มีวันหมดอยู่แท่งหนึ่ง มียางลบที่ลบอย่างไรก็ไม่มีวันหมดอยู่ก้อนหนึ่ง ฟังดูอาจจะตลก ทุกคนอาจคิดว่าดินสอกับยางลบเป็น ของคู่กัน แต่ดินสอแท่งนั้นเป็นเพื่อนกับยางลบก้อนนั้นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน หน้าที่ของดินสอก็คือเขียน มันจึงเขียนทุกที่ทุกอย่างเสมอตลอดเวลา ที่อยู่กับยางลบ หน้าที่ของยางลบ ก็คือ ลบมันจึงลบทุกอย่างที่ดินสอเขียนทุกที่ทุกเวลา เวลาผ่านไปนานหลายสิบปีทุกอย่างก็ยัง ดำเนินเหมือนเดิมเรื่อยมาจนกระทั่ง ดินสอเอ่ยกับยางลบว่า เรากับนายคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว ยางลบจึงถามว่าทำไมล่ะดินสอจึง ตอบ กลับไปว่า ก็เราเขียนนายลบมัน ขาสั่นขาสั่น ครับ ก็เราเขียนนายลบแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรเลยยางลบจึงเถียงว่าเรา ทำตามหน้าที่ของเราไม่ผิดทั้งคู่จึงแยกทางกัน ดินสอ พอแยกทางกับยางลบมันก็ดีใจที่สามารถเขียนอะไรตามใจมัน แต่พอเวลาผ่านไปเมื่อเริ่มเขียนผิดข้อความที่สวยๆ ที่มันเคยเขียนก็ได้ สกปรกมีรอยขีดทิ้งเต็มไปหมดมันคิดถึงยางลบจับใจ ฝ่ายยางลบก็พอแยกทาง กับดินสอ มันก็ดีใจ ที่ตัวมันไม่ต้องเปื้อนอีกต่อไปเวลาผ่านไป มันกลับใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า เพราะไม่มีอะไรให้มันลบ มันคิดถึงดินสอจับใจทั้งคู่จึงกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่คราวนี้ดินสอ เขียนน้อยลงแต่เขียนสิ่งที่ดีๆ ส่วนยางลบก็ลบเฉพาะที่ดินสอเขียนผิดเท่านั้น ถ้าเปรียบการเขียนเป็นการจำดินสอ ในตอนแรกก็จำทุกเรื่องทั้งดีและไม่ดีแต่พอ เปลี่ยนไปมันก็หัดเลือกจำแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ส่วนการลบ เปรียบเสมือน การลืมยางลบในตอนแรกก็ลืมทุกอย่าง ทั้งดีและไม่ดี แต่ยิ่งลบมากเท่าไหร่ มันก็จะสกปรกมากเท่านั้น แต่ตอนหลังมันเลือกลบ แต่เรื่องไม่ดี หรือคือการให้อภัยนั่นเอง ฉะนั้นการ เปรียบการเดินทางของทั้งคู่ดุจมิตรภาพ การที่เรา จะอยู่ร่วมกัน ก็เช่นกัน เราควรกระทำดังนี้คือจำแต่สิ่งดีๆของกันและกันและลืมใน สิ่งที่อาจผิดพลาดของกันแต่ละฝ่าย และรู้จักให้อภัย ขอให้ทุกท่านเป็นอย่างดินสอกับยางลบในช่วงตอนหลังนะครับและคุณจะมีความสุข
ทำไมครับก็ผมสามเณรกันกรพันภูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4ครับ วันนี้จะมาอ่านบทความเรื่อง รอยตะปู บนรั้วครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่สีหน้าอารมณ์ไม่ค่อยดีนักพ่อเขาจึงให้ตะปูกับเขา1ถุงและบอกกับเขาว่าทุกครั้งที่เขารู้สึกโมโหหรือโกรธใครสักคน ให้ตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้าน วันแรกผ่านไปเด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูที่รั้วหลังบ้านถึง37ตัว แล้วก็ค่อยลดลงลดจำนวนลงเรื่อยๆในแต่ละวันที่ผ่านไปก็ลดลงน้อยลงน้อยลงเพราะเขารู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้สงบง่ายกว่าการตอกตะปู เยอะแล้วอีก หลังจากที่เขาสามารถควบคุมตัวเองได้ดีใจเย็นมากขึ้น เขาจึงเข้าไปพบกับพ่อและบอกกับพ่อเขาว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้ว ไม่มุทะลุหรือเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นมาพ่อเขายิ้มและบอกกับลูกชายตัวเองว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ ขออภัยครับถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ โดยทุกครั้งที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ให้เขาตอกตะปูจากรั้วที่หลังบ้านหนึ่งตัว ทุกครั้ง เวลาผ่านไปหลายวัน เด็กน้อยคนนั้นก็ค่อยๆถอนตะปูออกจากรั้วทีละตัว จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสาม จนในที่สุดตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออกจนหมด เด็กน้อยคนนั้นดีใจและรีบวิ่งไปหาพ่อ พ่อ ขออภัยครับ ฉันทำได้แล้ว ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ พ่อไม่ได้พูดอะไร แต่จูงมือลูกของตัวเองออกไปที่รั้วหลังบ้าน แล้วก็บอกกับลูกเขาว่าทำได้ดีมากลูก ลูกพ่อ แล้วเจ้าลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ เจ้าเห็นหรือไม่ว่ารั้วนั้นมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับที่เคยเป็นจำไว้นะลูก เมื่อใดก็ตามที่เราทำอะไรลงไปโดยใช้อารมณ์ สิ่งนั้นมันจะเกิดเป็นรอยแผล เหมือนกับเอามีดที่คมไปแทงใครสักคน ต่อใช้คำพูดว่าขอโทษสักกี่หน ก็ไม่อาจจะลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับคน นั้นได้ ฉันใดก็ฉันนั้นกับเพื่อน เพื่อนเปรียบเสมือนอัญมณี ที่หายาก เป็นคนที่ทำให้เรายิ้ม เป็นคนที่คอยให้กำลังใจเรา และยินดีกับเราเมื่อประสบความสำเร็จ เป็นคนที่คอยปลอบใจเราเมื่อยามเศร้า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา และจริงใจกับเราเสมอ แสดงให้เขาเห็นว่าเราห่วงใยเขาแค่ไหน และระวัง กับสิ่งที่เราทำไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำและจงจดจำไว้เสมอ คำขอโทษไม่ว่าจะยกโทษให้ก็หรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือรอยร้าวที่คงไม่อาจลืมได้ตลอดไป หวังว่านิทานนี้จะคง ช่วยให้พวกเราอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันคบกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ทั้งหมดนะครับกับผมสามเณรสุรเดชทรัพย์ อยู่มัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล วันนี้จะมาอ่านเรื่องสิ่งที่ตามมา มีหางต่อมานี้ครับ ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และลูก ที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน สามีและภรรยาคู่นี้มีความขยันในการทำงาน และมีนิสัยใจคอที่ดีมาก เวลาคนทั้งสองเห็นใครทำอะไรหากไม่เหลือบ่ากว่าแรง พวกเขาต้องเข้าไปช่วยเหลือทุกครั้ง ทำให้เขาทั้งคู่เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านอย่างยิ่ง อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่สามีและภรรยากำลังเตรียมตัวรับประทานอาหารอยู่นั้น ก็มีชายชราสามคนมายืนอยู่หน้าบ้าน ฝ่ายเจ้าของบ้านเห็นชายชราทั้งสามมาแสดงตัว ก็คิดที่จะเชิญผู้เฒ่าทั้งสามเข้ามาในบ้านเพื่อรับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งเป็นการแสดงน้ำใจที่ครอบครัวที่ทำให้เป็นประจำ แต่เมื่อเอ่ยปากชวนก็มีชายชราคนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า หากเจ้าจะเชิญพวกข้าเข้าไปในบ้าน มีข้อแม้อยู่ว่า พวกเราจะไม่เข้าบ้านไปพร้อมกัน ทำไมล่ะ หญิงสาวถามด้วยความรู้สึกแปลกใจ พวกเราสามคนนี้มีความเป็นที่ต่างกัน คนแรกชื่อว่าความมั่งคั่ง คนที่สองชื่อว่าความสำเร็จ และตัวข้ามีชื่อว่าความรัก หากเจ้าจะเชิญใครเข้าไปในบ้าน ก็ควรพิจารณาให้ดี เพราะสิ่งทั้งนี้มีความเป็นต่อครอบครัวของเจ้า ถ้าอย่างนั้นขอให้เราทั้งสองปรึกษากันก่อนได้ไหม ตามสบาย ผู้เฒ่าคนหนึ่งกล่าวเปิดทางให้แก่สามีและภรรยา ได้เปิดโอกาสคิดไตร่ตรอง เวลาผ่านไปสักครู่ คราวนี้สามีและภรรยาได้เดินมาที่หน้าบ้าน แล้วกล่าวขึ้นชื่อว่า เราทั้งสองขอเชิญท่านผู้มีนามว่าความรักเข้ามาในบ้านก็แล้วกัน เมื่อคำเชิญสิ้นสุดลงแทนที่จะมีเฉพาะผู้เฒ่าที่มีชื่อว่าความรักเข้ามาในบ้าน แต่ชายทั้งสามคนกลับเดินเข้าไปพร้อมกัน ในขณะที่สามีและภรรยาอดแปลกใจไม่ได้ ในเมื่อเชิญคนเดียว แต่ทำไมชายทั้งสามถึงพร้อมใจกันเข้าไปในบ้าน เหมือนกับคนที่ถูกเชิญนั้นเป็นคนเดียวกัน เมื่อผู้เฒ่าทั้งสามคนนั่งลงที่รับรองเรียบร้อยแล้ว ชายคนนั้นเป็นสามี จึงถามขึ้นชื่อว่าครั้งแรกที่พวกเราเชิญพวกท่านเข้ามาพร้อมกัน ผู้ท่านก็บอกให้คิดให้ดีก่อน แต่พอเราตัดสินใจเชิญผู้เฒ่าที่มีชื่อว่าความรัก ผู้ท่านกลับพร้อมใจกันเดินเข้ามา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เมื่อถูกถามเช่นนี้ ผู้เฒ่ามีนามว่าความรักจึงยิ้มและตอบใบหน้าที่แจ่มใสพร้อมกับอธิบายว่า พวกเราทั้งสามคนนั้นไม่ใช่คนทั่วไป แต่ได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความโชคดี หากใครเชิญสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปในบ้าน เขาคนนั้นจะได้สิ่งที่เชิญแต่เพียงสิ่งเดียว ว่าในการเชิญแต่ละครั้งมีหลักสำคัญอยู่ว่าหากเชิญสิ่งที่เป็นตัวหลักของหัวใจของโชคลาภเขาก็ได้ทั้งหมดที่เหลือเพิ่มมาด้วย หมายความว่าอย่างไรช่วยอธิบายที สามีและภรรยาตั้งข้อสงสัย หมายความว่าคนเหล่านั้นบางคนประสบความร่ำรวยเงินทอง แต่ใช่ว่าจะได้โอกาสพบกับความสำเร็จในทุกเรื่อง หรืออาจจะโชคร้ายในแต่ละเรื่องของความรักอีกด้วย ชีวิตของเราจะไม่มีความสุขที่สมบูรณ์อยู่ดี ส่วนคนที่พบกับความรักความสำเร็จ เขาอาจจะได้บางสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่ความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะหายไป ยิ่งยากไร้ความรักมาคอยช่วยเหลือ ความสำเร็จที่ได้มาก็จะไม่มีค่า เพราะเขาได้พบเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อใดที่มีความรัก เขาได้ชื่อว่ามีทั้งหมดไว้ในครอบครอง โอกาสที่มั่งคั่งที่เกิดขึ้นก็ง่าย ความรักที่แสดงหา โอกาสที่ความสำเร็จในทุกเรื่องก็จะเกิดขึ้นมีอยู่เสมอ เพราะว่าความรักนั้นจะใฝ่หาสิ่งที่มีชีวิตต้องการ ไม่ว่าสุดท้ายเขาจะได้ไม่ได้สิ่งที่ต่างๆ ที่มากมายนัก แต่เพราะด้วยอำนาจของความรักที่มีอยู่ ก็จะช่วยทำสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นยิ่งใหญ่อยู่เสมอ ทำให้ความสำเร็จที่คนอื่นมองว่าด้อยค่า กลายเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าในชีวิตประจำวัน เหตุผลนี้ความรักจึงชื่อว่าหัวใจหลักของการมีชีวิตอยู่ และเป็นบ่อเกิดของสิ่งที่มีทั้งปวงที่ได้ตามมา เมื่อผู้เฒ่าแห่งโชคทั้งสามได้อยู่สนทนากัน และให้พรอันประเสริฐแก่ครอบครัวคนดีมีด้วยเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจึงจากลาไปพร้อมกับความมอบโชคดีไว้เป็นรางวัลตอบแทน น้ำใจชายและหญิงคู่นี้เป็นสร้างมา ทำให้ครอบครัวของเขามีความมั่งคั่งทางวัตถุ และมีความสำเร็จในหลายเรื่องที่ทำ พวกเขาจึงเลือกที่ให้ความรักนำทาง